อุ้ยแฟนเรามา ฮัลโหล
ฮัลโหลเตงกินข้าวยัง
ยังไม่กินเลย
กินข้าวกันไหม
ไปดิ
ไปไปเดี๋ยวเราไปรับนะ
โอเคจ้า
โอเคจ้าเดี๋ยว แซลมอนข้าวเสร็จยัง
อ่ะพี่ทีแม่เข้ามาให้อ่ะ โอ้ยน่ากินจังเลย
มาเดี๋ยวเขาตักให้นะ
จ้า
กินเลย
แป๊บนึงกินก่อนนะ แม่คงง่วงแล้วว่าอยากกลับบ้านอ่ะ
ยังไม่หมดเลยกินให้หมดกันดี
นะกลับเลยอยากกลับบ้าน
อ่ะก็ได้ก็ได้ไปไปไป
กลับกลับกลับ ปะ ยายนี่เพื่อนหนู
ยายยายดีครับ
สวัสดีครับ นี่ยายเขา กลับบ้านแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกัน
เฮ้ยวันนี้คิดถึงแฟนจังเลยซื้อของไปเซอร์ไพรส์แฟนดีกว่า เย้งเย้ง อ้าวยายสวัสดีครับ
อ้าว มาหาหญิงเหรอ
ครับ
หญิงไม่อยู่หญิงออกไปซื้อของข้างนอก
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นไปรอบนห้องก็ได้
ครับ
ไป อ่ะยายเอาน้ำมาให้
ขอบคุณครับยาย
จะทำอะไรยายอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วยาย
ฉันจะแจ้งความจับแก
โถยายตำรวจทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ไม่รู้
ยายแก่ขนาดนี้มันไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ไม่รู้ยังไงฉันก็จะแจ้ง ฮัลโหลคุณตำรวจ
ขออนุญาตครับ ห้องนี้ใช่ไหมครับที่มีเหตุข่มขืนครับ
ใช่ ไอ้เหี้ยเนี่ยมันข่มขืนฉัน
โหยายแก่แล้วคุณตำรวจแก่ขนาดนี้จะมาจับผมได้ไง
ทำไม แล้วทำไม แล้วทำไม
อ๋อหยุดก่อนครับถึงเขาจะเป็นคนชรานะครับแต่เขาก็ถือว่าเป็นผู้หญิงเมื่อคุณเป็นผู้ชายไปกระทำเขาคุณก็จะมีความผิดทางอาญานะครับจะจำคุก4 ถึง 20 ปีนะครับและมีโทษปรับ 4,000 ถึง 80,000 บาทนะครับเอาครับไปไป
นะคุณตำรวจจับมันเลย ไป ไป
ไปไปโรงพักกันเลยมาเลยไปเลย
ผมไม่ไปหรอกครับคุณตำรวจ
ทำไมอ่ะ
คุณตำรวจจะรวมหัวกับยายแก่นั้นใช่ไหม
อ๋อผมไม่ร่วมมือกับยายแก่แล้วถ้าคุณคิดอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณไปพบกับนักวิชาการเพื่อพูดคุยกับคุณเองไปไป
กฎหมายนี้ทำอะไรผมไม่ได้แน่นอนครับคุณตำรวจ
มาเลยมาเลยอย่าไปคุยกับนักวิชาการกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านคดีข่มขืนนะคะ จะมาอธิบายบทลงโทษและรายละเอียดต่างๆ เริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นั้นนะคะ จะต้องเป็นชายกระทำต่อหญิงเท่านั้น แต่ถ้าเป็นชายกระทำต่อชาย หญิงกระทำต่อชาย หญิงกระทำต่อหญิง ถือว่ามีความผิดทางคดีข่มขืนหรือไม่นั้นนะคะคำตอบก็คือ ไม่ถือว่าเป็นการข่มขืนนะคะ แต่เป็นความผิดฐานอนาจารข้อ 2 หญิงที่ถูกข่มขืนจะต้องมิใช่ภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย หรือจดทะเบียนสมรสนะคะ คือยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสของชายผู้กระทำ ข้อที่ 3 การข่มขืนได้กระทำโดยการขู่เข็ญ ใช้กำลัง หรือทำให้หญิงไม่อาจขัดขืนได้ การทำให้หญิงเข้าใจผิดว่าชายผู้กระทำเป็นสามีของหญิงนั้น ก็ถือว่าเป็นการข่มขืนเช่นกันค่ะ บทลงโทษนะคะ ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 4-20 ปี และปรับตั้งแต่ 8,000 ถึง 40,000 บาทค่ะ แต่ถ้าข่มขืนโดยมีอาวุธหรือใช้อาวุธ เช่น ปืน หรือวัตถุระเบิด หรือร่วมกันข่มขืนในลักษณะโทรมหญิงต้องรับโทษหนักขึ้น คือจำคุกตั้งแต่ 15-20 ปี และปรับตั้งแต่ 30,000 ถึง 40,000 บาท ข่มขืนเด็กหญิงต้องรับโทษหนักขึ้น และหากได้ข่มขืนโดยมีหรือใช้อาวุธ หรือร่วมกันข่มขืนในลักษณะโทรมหญิงต่อเด็กหญิงที่อายุไม่เกิน 15 ปี และเด็กนั้นไม่ยินยอม ผู้ข่มขืนต้องรับโทษหนัก คือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ ถ้าข่มขืนเด็กหญิงอายุไม่เกิน 15 ปี และเด็กนั้น ไม่ใช่ภริยาของผู้กระทำ แม้เด็กนั้นยินยอมก็ยังถือว่าเป็นความผิด ต้องรับโทษจำคุกตั้งแต่ 4-20 ปี และปรับตั้งแต่ 8,000 ถึง 40,000 บาท ถ้าข่มขืนเด็กหญิงอายุไม่เกิน 13 ปี ต้องรับโทษหนักกว่าข่มขืนเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี คือ ต้องรับโทษจำคุกตั้งแต่ 7-20 ปี และปรับตั้งแต่ 14,000 บาท ถึง 40,000 บาท หรืออาจต้องรับโทษหนักถึงขนาดจำคุกตลอดชีวิตค่ะ ผลของการข่มขืนทำให้หญิงผู้ถูกข่มขืนบาดเจ็บสาหัสหรือตาย ต้องรับโทษหนักขึ้นอาจถึงขั้นถูกประหารชีวิตค่ะ ต่อไปนะคะเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารค่ะ
เธอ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  เห็นไหม
ค่ะสำหรับกรณีนะคะเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารซึ่งมีรายละเอียดและบทลงโทษดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ผู้กระทำอนาจารจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ และจะกระทำต่อชายหรือหญิงก็ได้เช่นกันค่ะ เช่น ชายจับนมหญิง หรือชายโชว์อวัยวะเพศให้แก่หญิงค่ะ ถือเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารข้อ 2 กระทำโดยการขู่เข็ญใช้กำลังทำให้ผู้ถูกกระทำอนาจารไม่สามารถขัดขืนได้ รวมทั้งการกระทำให้ผู้ถูกกระทำ อนาจารเข้าใจผิดว่าผู้กระทำเป็นบุคคลอื่น ก็ถือว่าเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารค่ะ สำหรับบทลงโทษนะคะ ต้องจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้ากระทำอนาจารต่อเด็กรับโทษหนักขึ้นค่ะ 4. ผู้กระทำอนาจารต่อเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี แม้ว่าเด็กนั้นจะยินยอมต้องรับโทษหนักขึ้น คือจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ถ้าผลของการกระทำอนาจารทำให้ผู้ถูกกระทำต้องบาดเจ็บสาหัสหรือตาย ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นอาจถึงขั้นประหารชีวิต การล่อลวงหญิงไปเพื่อกระทำอนาจารแม้หญิงนั้นยินยอมก็ต้องรับโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี และปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาทค่ะ เท่านี้นะคะก็เข้าใจกันแล้วทุกคนกฎหมายมีไว้คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของทุกคน อย่ากระทำตนให้กฎหมายย้อนกลับมาเป็นบทลงโทษทำลายอนาคตของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ